ยแต้มแก่แล้วก็ไปกวนตีนเวียดนามเขา โอ้ยเวียดนามทำสะใจมากนะครับ ฮุนเซนวางแผนเลยว่า กู จะขอขุดคลองฟูนันเตโชนะครับลงทุนไปหลอก จีนมาลงทุนมั้ง 50,000 ล้านนะครับกะหรูเลยนะครับโอ้โหกะจะทำธุรกิจค้าขายให้เรือเดินทะเลเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ <laughs> เวียดนาม ถมถนนปิดแม่นเลยนะครับ ไอ้ฮุนเซนตอนนี้ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วนะครับถึงกับกำหมัดใส่นักข่าวแล้วครับกำหมัดใส่กับผู้สื่อข่าวต่างประเทศแล้วนะครับโกรธเวียดนาม โกรธเวียดนามนะครับ ว่ามึงมาถมทะเลปิด ถมถนนปิดทะเลได้ไงและคลองกูขุดยังหรูแล้วกูจะวิ่งเรือไปไหน โอ้ยฮุนเซนเอ้ย